พรุ่งนี้จะมีน้ำพริกมะขามค่ะ แล้วก็มีลงเรือ แล้วก็ปลาร้าสับ
อร่อยเพื่อนๆ ครัวอรัญญานะคะ ขนมจีนแกงเขียวหวาน สยามชาไทยนะคะ เจ๊แมนเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทย เจ๊สีสำเพ็งค่ะเพื่อนๆหอมมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริบพาเพื่อนๆมาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ เป็นงานรวมเหล่าของกินนะคะ แล้วก็เป็นร้านดารานะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง ร้านขนมสัมมกรคนเยอะมาก วันนี้ที่ริดมานะคะ ก็เป็นวันที่ 12 ค่ะ 12 ตุลาคมนะคะ พ.ศ. 2567 ค่ะ เวลาตอนนี้ก็บ่าย 2:45 น.นะคะ ตรงนี้เป็นชั้น G ค่ะเพื่อนๆ หากมาแล้วก็ลงมานะคะ ชั้นล่างชั้นใต้ดินนะคะ ยังขยับไปไม่ได้ ไปทางนี้ก่อนนะคะ เดินล็อกกลางเลย ที่คนรุมๆกันก็คือร้านขนมสัมมกรค่ะเพื่อนๆ ทอดแหลกนะคะ พิซซ่าเพื่อนๆ น่าทานมาก เดี๋ยวช้าๆนะวันนี้ รีบไม่รีบไปไหนแล้ว
นั่นไง นั่นไงอ๋อ ตามไซส์เท่านั้นนะคะตามไซส์เราจะไม่มีตัวกลมเราจะเป็นแท่งแบบนี้ละ
ชิ้นละ59ค่ะ
เลือกไปสี่ชิ้นเลยค่ะ ลูกค้าลองมาดูชิ้นก่อน ใหญ่ไหม คือสี่ชิ้น
J&J นะคะ อันนี้เป็นร้านที่หลังการบินไทยค่ะ ตลาดหลังการบินไทยนะคะ เพื่อนๆจำคนขายได้แล้วใช่ไหมคะ หมุนตรงนี้ ร้านแปดแดดเดียวค่ะ
ขอบคุณนะคะ ไปต่อจ้านะคะอีกหนึ่งร้านของเราเลยค่ะร้านนี้นั่นเองนะคะเราจะมีค่ะเป็นของสดๆใหม่ๆนะคะมาแล้วค่ะส่งตรงกันมาเลยส่วนของปูม้าแกะ
พวกอาหารทะเลค่ะ ตรงกลางนะคะ วันนี้คึกคักมากค่ะเพื่อนๆ
ปูม้าแกะนะคะ200 300และ500เป็นไงจำได้200ใช่ไหม300 300 500 แล้วก็จะมีนะคะเป็นน้ำพริกไข่ปูมันปูน้ำมันปูมีไหมมันปูไม่มีมีแต่มันกุ้ง
น้ำมนต์นะคะน้ำพริกกากหมู
มีแต่มันกุ้งนะคะมีมันกุ้งทางด้านนี้นะคะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
แล้วก็มีน้ำพริกมันปูม้านั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วค่ะน้ำพริกมันปูม้าเรามี2แบบลูกค้าแล้วก็จะเป็นฝั่งทางด้านโน้นกับน้ำพริกไข่ปูนะคะมีไตปลาแห้งกันอีกด้วยขายในราคานะคะสุดคุ้มแน่นอนส่งตรงมาแล้วนะคะใครอยากจะลองแวะทานแวะซื้อแวะมากันได้เราจะมีนะคะเป็นของสดๆเสิร์ฟสดมาจากทะเลเลยค่ะใช่ไหมตัวเองอันนี้ปูม้า2
ขนมไข่นะคะมีไส้ต่างๆค่ะเพื่อนๆเป็นไข่สอดไส้ นี่เจ้านี้อร่อยนะคะ
3 5 235
หมูปิ้งข้าวคั่วค่ะ
นะคะ200 300 แล้วก็ 500นะคะกล่องใหญ่ๆเลยค่ะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดกันอีกด้วยสดใหม่แกะแบบพร้อมทานแบบนี้นะคะแวะมาอุดหนุนกันได้เลยกับร้านปูแมนไข่ปูนะคะไปต่อค่ะกันที่ร้านซากุซากุกันบ้าง
มิชลีนนะคะ ของเจ๊แดงสามย่าน ไม้หนึ่ง นี่ไม้ละ 10 บาท 15 บาทเท่านั้นเองนะคะ อร่อยเพื่อนๆจะหอมคล้ายๆคล้ายๆลาบค่ะ
ร้านซากุซากุนะคะร้านนี้เราจะมีเป็นขนม ปลาอบกรอบขนมปลาอบกรอบนะคะคนขายไม่อยู่
สยามชาไทยนะคะ
คนขายไม่อยู่ยังไงไม่หรอกนะคะเป็นขนมปลาอบกรอบลูกค้าอุ้ย
ค่ะ เอมิลี่นะคะหมี่คลุ
เป็นมะขามจี๊ดจ๊าด
กไก่ฉีกเจ้าดัง
มะขามจี๊ดซัมเมอร์ แล้วก็มีพีชหวานซากุระ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือวุ้ยหนึ่งว้า
กุ้งแช่น้ำปลา8
ว
ริ้วนะคะ
ราคา 45 บาท แล้วก็นะคะเป็นขนมปลาอย่างที่บอกว่าเป็นขนมปลาอบกรอบนะคะเป็นปลานั่นเองนะคะไม่บอกได้เขาใช้ตัวเนื้อปลากระพงนะคะมากถึง
ถ้าหากเพื่อนๆมาจากทางด้านหน้าห้างนะคะลงบันไดเลื่อน
เอามาทำเป็นขนมนะคะให้ทุกท่านได้ลองทานกันซึ่งนอกจากนี้แล้วใครยังไม่เคยลองบ้างกับร้าน
อยู่ขวาสุดนะคะของทางห้าง เจ๊สีสำเพ็งค่ะเพื่อนๆหอมมาแล้วนะคะ
เขาจะเป็นร้านขนม ปลาเนื้อปลานะคะอย่างที่บอกว่าจัดในราคาพิเศษกันอีกด้วยเริ่มต้นนะคะเพียงแค่135 บาทใส่กระปุกอย่างดีเลยค่ะ
ครัวอรัญญานะคะ ขนมจีนแกงเขียวหวาน แม่ละเมียดนะคะ
เอาอะไรเลยค่ะ แวะก่อนได้ค่ะ
เพื่อนๆเลยเจอหอย เลยเจอคุณสาค่ะเพื่อนๆไม่ใช่เจอหอยเดี๋ยวนะ
เราบอกกันแล้วไงว่าเราจะเจอกันที่ปิ่นเกล้า
และ ใช่เนี่ยในใจมีอยู่แต่เนี่ยเอาสองขีด
ใจ
เอาสองขีดเลยพี่ ในใจมีแต่หอย
ไม่คิดว่าจะเจอ เอ๊ะเดินมาใช่ไหมวะ
เนี่ย มันต้องกิน
ในใจคิดถึงหอยเราตลอดเลยใช่ไหม
จริงๆร้านนี้นอกจากหอยแล้วนะคะลิจะกินเป็นแต่อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆให้ดูตัวอื่นค่ะที่คุณสาขายนะคะ
วันนี้หนูเปลี่ยนป้ายใหม่แล้วนะ
มี ไหนหนูเปลี่ยนเป็นอะไรคะ
วันนี้เรามี
นางร้ายเหรออ๋อขอโทษค่ะ
นางร้ายหอยอบมาด้วย นี่
นางร้ายหอยอบที่ลิกินอ่ะที่พี่กินอ่ะเนาะ
ใช่ใช่พี่เดี๋ยว
คือนางร้ายหอยอบ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างน้ำพริกปลาสลิดคั่วกับ11เนาะมีแมงดาค่ะเพื่อนๆแล้วก็แจ่วบองก็มีนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีน้ำพริกมะขามค่ะ แล้วก็มีลงเรือ แล้วก็ปลาร้าสับ
น้ำพริกมะขามน้ำพริกลงเรือปลาร้าสับ
ปลาร้าสับค่ะ
คุณสาขอพี่ถ่ายปกนิดนึงนะ
ได้เลยครับ
คุณสายืนริมนี้เดี๋ยวพี่จะเอาชื่อคลิปไว้ทางไหน <laughs> ขอบคุณค่ะได้แล้วได้แล้ว มาเสียตังค์ก่อนเลยมา <laughs> คนนี้เก็บตังค์ใช่ไหมคะ
จริงๆที่ปลาหอยก็ได้
ที่เดี๋ยวพี่บอกเบอร์ให้นะ
ได้ครับ
เพื่อนๆคะเบอร์นะคะเผื่อท่านไหนสนใจอยากทานแล้วมาไม่ได้นะคะเบอร์โทร 0923925549 ค่ะ 0923925549 นะคะ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณนะคะวันนี้ไม่แต่งหน้าเหรอคะ
ได้
<laughs> พรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้เมธามาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ
เราจะเจอกันที่ไหนอีกไหมคะ
ไปไหนอีกอะคะ
ไปหลังจากนี้ไปไหนโอพาราไดซ์ป่ะ
พาราไดซ์
พาราไดซ์ พาราไดซ์แล้วก็มีไหนอีกเลย
แล้วก็ระยอง
โอ้ระยองเลย
ใช่ระยองเลย
โอเคถ้ามีโอกาสก็เจอกันไม่ก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปไหนก็ได้นะคะที่ YouTube นะเดี๋ยวพี่ตาม
ได้เข้าไป
ค่ะขอบคุณมาก
เราอยู่ที่นี่ถึงวันที่21
20 ถึง 21
21ค่ะ
21นะโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ร้านค้านะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลิศด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้ไม่อร่อยยินดีคืนเงินนะ ขนมไข่สงขลา
ขนมไก่สงขลา
จากเด็กสงขลามีชาใต้ด้วยนะคะ จากเด็กหาดใหญ่ที่ชอบกินวนมาทางนี้ค่ะ เจเจนะคะเขาจะทำข้าวแต่นน้ำแตงโมกับปั้นสิบอะค่ะข้าวแต่นเขาจะมีหลายหน้ามากนะคะเป็นธัญพืช ข้าวเกรียบค่ะ เดี๋ยวลิศเก็บให้ครบทุกร้านนะคะเหมือนจะมีท็อปเบอร์รี่มาเลยอะลิศจะแพ้ให้กับอะโวคาโดกับหอยเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ อันนี้เต้าหู้นะคะ สมบูรณ์เต้าหู้ทอดค่ะ อยู่ด้านหลังขนมสัมมกรนะ โดนค่ะเพื่อนๆท็อปนะคะท็อปเบอร์รี่ เดี๋ยวมาเล่นทายสีหลอดกันนะคะอะโวคาโดเขาอร่อย นมสดหวานน้อยค่ะแก้วหนึ่งอะโวคาโด กินนมสดได้สักนิดสักหน่อยนะคะอะโวคาโดถ้ากินกับนมสดมันจะอร่อยมากอะ <chuckles> เมื่อช่วงก่อนกินนมไม่ได้นะคะท้องอืดมากก็เลยต้องงดไปแต่ตอนนี้เริ่มได้นิดหน่อยค่ะไม่ได้เยอะ <chuckles> จริงๆแล้วเอานมอัลมอนด์มาปั่นก็ได้นะลิศลืมอ่ะลิศไม่รู้ว่าเขามา จะเอานมอัลมอนด์นะคะมาให้เขาใส่ ที่นี่55 บาทนะเขามีโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตจะอยู่ในช่องตู้เย็นได้วันสองวันนะคะ เพื่อนๆทายค่ะว่าลิศจะหยิบสีอะไร หลอดเขามีหลายสีมาก ทำไมลิศหยิบหลอดทีไรได้สีม่วงทุกทีเลยนะช่วงเนี้ย <chuckles> ได้ม่วงนะคะวันนี้ โยเกิร์ตเวลาลิศซื้อมาลิศจะรอให้เขาแบบละลายหน่อยนึงนะคะถึงจะกินไม่กินตอนเย็นมากๆค่ะ โคโคนัทมะพร้าวนะคะอุ๊ยอันนี้เป็นอะโวคาโดมะพร้าวนะมะพร้าว เจ๊แมนเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทย อุ๊ย ซาฟารีพาเลท สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน่ารัก เดี๋ยวฮาโลวีนที่นี่เขามีงานค่ะวรรัตน์นะคะซาลาเปาเบตง
ถามได้นะจ๊ะดูก่อนได้นะคะ
เจ้าเนยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยให้ซื้อ
อะไรค่ะ
ข้าวเกรียบอะไรนะคะ ซากุซากุค่ะ ขนมปลานะคะ
สวัสดีค่ะชิมก่อนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นรสอะไร
จากหนึ่งถ้วยจะมี3รสค่ะแผ่นแรกจะเป็น original ตามด้วยสาหร่ายอันสุดท้ายจะเป็นเท็กซัสบาร์บีคิว
Original อันแรก
ใช่ใช่ค่ะ
กรอบมาก
อันนี้อบไม่ได้ทอดใช่ไหมอบค่ะอบ100%จากเนื้อปลากระพงมีแป้งแค่2%เท่านั้นค่ะเนื้อปลากับ oil ของเราเนื้อปลาถูก
รวมกันมั่วไปหมดแล้วไม่รู้รสอะไรเลย
ค่ะโปรโมชั่นนะลูกค้า3กระปุกจาก405บาทเหลือ390ถ้าเป็นตัวถุงจะลดเหลือ450บาทค่ะกระปุกจะมีอายุ4เดือนถุง2เดือน แต่ถ้าเปิดแล้วจะอยู่ได้ประมาณ3สัปดาห์ค่ะ
เปิดแล้วอยู่ได้3สัปดาห์
ใช่เพราะตัวนี้เราจะใส่แค่กันชื้นของเราไม่มีวัตถุกันเสีย ความกรอบของเขาจะ drop ลง135ค่ะ
เพื่อนๆจริงๆแล้วอร่อยทุกรสค่ะ แต่ว่าไปกินใกล้ๆกันมันตีกันนะคะ จะคล้ายๆกันหมด แต่น้องเขาบอกว่าบาร์บีคิวจะมีความเผ็ดปลายๆนะคะ สาหร่ายก็จะหอมๆ
อันนี้เงินทอน5บาทนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ไงผงโรยข้าวเพื่อนๆ <chuckles> ที่ลิตติดอะไอตัวนี้
ตอนนี้ถึงวันที่10เอ้ยวันที่21นะ
21 ค่ะผงโรยข้าวค่ะ ตัวนี้ลิตติดตัวนี้นะคะ อร่อย เวลาไม่มีอะไรกินแล้วก็โรยข้าวค่ะ ข้าวต้มอะไรข้าวสวยกินได้นะคะ คล้ายๆน้ำพริกกุ้งเสียบอะไรประมาณนี้แหละ <chuckles> นี้ธนาชาใต้ค่ะ อยู่ข้างๆร้านสัมมกรนะคะ จริงๆแล้วร้านซากุซากุเนี่ยเขาอยู่ด้านหน้าเลย อยู่ทางฝั่งนี้นะคะ อยู่ตรงแถวร้านทองเนี่ยค่ะ แล้วก็ใกล้กับสัมมกรเนี่ยนะเพื่อนๆตรงที่ลิศเปิดคลิปเลยค่ะ ก็ถ้าหากท่านไหนตามหาร้านไหนนะคะ ก็สามารถเดินได้นะคะ คุณสาหรือว่าซากุซากุหรือว่าร้านท็อปเบอรี่ร้าน แกงเขียวหวานอะไรต่างๆนะคะ
ได้ค่ะชาใต้ชา
งานจัดถึง 21 ตุลาคมเลยค่ะ ถ้าสะดวกก็มาได้นะคะ มาหาของทานกัน เดี๋ยววันนี้ปิดคลิปตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ